สวัสดีค่ะ แม่หมอเน็ทและไพ่จะบอกนะคะ <coughs> คลิปนี้ข่าวดีมาดูกัน ข่าวดีถึงคุณช่วงนี้ เป็นข่าวดีเรื่องอะไรถึงค่ะ ถึงคุณเนาะ ซึ่งก็อาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าฟังแล้วดีต่อใจ รับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้ ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านคลิปนี้ไปนะยังไม่ทันสับเลยจ้า เออจ้า ข่าวดีจ้า The Hierophant ข่าวดีแหละ ข่าวดีที่มันเป็นพรอันประเสริฐเนาะ จาก The Hierophant อือฮึย้ำเหมือนเดิมนะ คุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ราชาถือเหรียญ โอเค เมื่อกี้ยังไม่ทันจับ The Hierophant แล้วนะ นี่ราราชาถือเหรียญมา โอเค ความมั่นคง จ้ะ เป็นข่าวดีจริงๆ อือฮึราชาถือเหรียญสองเหรียญ เออเออแล้วก็แม่หมอฝากกดติดตามกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเนาะ เออ ขอช่วย <laughs> คำว่าขอช่วยกันเลยทีเดียว จ้า ส่วนใครสนใจเปิดไพ่กับทางแม่หมอติดต่อบ้านเขียวนะ เออ อืมจ้ะจะออกมา โอ้ เธอ โอ้ โอ้ เอาเป็นว่าได้สำหรับ The Tower โอ้ มันปุบปับฉับวัน ฉับ ฉับไว ฉับวัน ฉับวันกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าความมั่งคั่ง ความร่ำรวย เอ่อ ความสำเร็จ อืมกำลังถูกส่งตรงมาหาคุณ อย่างปัจจุบันทันด่วนนะ เออ อารมณ์นี้ อืม มันมี energy หนึ่ง ซึ่งแม่หมอก็ เออ ไม่ได้ชำนิชำนาญอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่ามี มี energy ของคนที่นับถือเคารพบูชา อ่า องค์พระพระพิฆเนศอยู่เนาะ เออ เป็น energy ประมาณนี้ เขาบอกว่า เออ เธอ เธอกำลังจะได้รับความสำเร็จนะ เออ กำลังจะได้รับความสำเร็จ จาก energy พลังงานขององค์พ่อพระพิฆเนศมาช่วย เออ เหมือน เหมือนมาช่วย ช่วยคนที่ อืม มีบุญสัมพันธ์กับท่านนั่นแหละ เออ กับ energy นี้เขาเรียกว่า เออ มันเชื่อมโยงกันอะเออ เหมือนเชื่อมโยงกับ energy ของท่านเนาะสำหรับคนที่เคารพบูชา ซึ่งอันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เออ มาสายมูนิดนึงไพ่บอกมาข่าวดี จะได้รับความสำเร็จ อืมสำเร็จในรูปแบบไหน เอ่อ มี มีคนเคย ไปบ่นไปขอพรอะไรแบบนี้ <coughs> อืมจากที่ Judgment ออกมานะบอกว่ากำลังส่งมา ไม่ใช่กำลังส่งมา แต่ความสำเร็จมันกำลังมา เอ่อ แต่มันจะได้มากได้น้อย ความสำเร็จนี้ มันอยู่กับสิ่ง สิ่งที่เราทำมา สิ่งที่เราเคยสร้างมา สร้างมาในในโลกของจิตวิญญาณ อืม คล้ายๆแบบว่า ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมนิดนึง คล้ายกับว่าเราฝากเงินไว้ในธนาคารแล้วได้รับดอกเบี้ย เออ ไม่ได้เบิกออกมาทั้งหมด แต่เบิกดอกเบี้ยมาให้ใช้จ้ะ <chuckles> เออ นั่นแหละความสำเร็จนั้นมันคือดอกเบี้ย คือผลกำไรที่เราสร้างไว้ในทางของ <coughs> ความเชื่อมั่นความศรัทธา ความจิตวิญญาณ ความที่แบบไม่หมดศรัทธา <coughs> มันไม่ได้แค่ไม่หมดศรัทธากับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ แต่มันไม่ ไม่หมดศรัทธากับสิ่งที่ตัวเอง เอ่อ ตั้งใจที่จะทำ แม้มันจะไม่รู้ว่าจะได้ผลสำเร็จเมื่อไหร่ แต่ แต่มันกำลังจะได้กลับมา แต่ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือกำไรจ้ะ มันคือกำไร ต้นมันก็ยังคงอยู่ นั่นแหละ อืม เหมือนส่ง ส่งผลกำไรมาให้ใช้ <chuckles> อารมณ์นั้นนะในความสำเร็จนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องไหน แต่จะได้แบบปุบปับฉับไว เออฮะ งั้นเปิดใจยอมรับนะ ได้บอกว่าเหมือนกับอยู่ดีคุณก็ อะไรนะ ปรับคลื่นวิทยุ คลื่นสัญญาณไปตรง ไปจูนไปตรงอารมณ์นั้น แล้วกำลังส่ง <coughs> ส่งผลกำไรกลับมาให้อยู่ เออ อย่า อย่าเพิ่ง <coughs> เลื่อนคลื่นสถานีตัวเองออกไปล่ะ ไพ่บอกมาประมาณนี้ อ่ะ งั้นถามเพิ่ม จบ ถามเพิ่มเลยว่า เอ่อ ยังไง อืม จะ จะ จะมีอะไรยังไงหรือแนะนำอะไรไหม เนาะ เผื่อคุณไพ่จะเป็นสื่อกลางให้ อืม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ เออ บอกไว้ก่อนไม่ใช่ทุกคน เฉพาะบางคน อืม <coughs> แล้ว energy มาหลักแบบนี้ เออ โอเค จ้ะ Judgment โอ้ ไม่ใช่ Judgment Justice พูดผิด อืม ตายังอยู่ที่ Judgment โอ้ The Strength โอเค ผลของความอดทนเนาะ ความแข็งแกร่ง ความอดทน เออ เหมือนกับ คุณน่ะ คุณแข็งแกร่ง คุณอดทน คุณพยายามตั้งใจอย่างมุ่งมั่น อืม แล้วก็ไม่ย่อท้อ เข้มแข็งมาก มันคือผลตอบแทนที่คุณไม่คาดคิด The Death อืม บางคนจะได้รับการพึกฟื้น เอ้ย พึกฟื้น พึกฟื้นอะไรล่ะ ฟื้นมาจากไหน อืม พึกฟื้นเนาะ อ่า พึกฟื้น จิตวิญญาณใหม่ มาจิตวิญญาณอีกแล้ว อาจารย์ จิตวิญญาณใหม่ก็จิตวิญญาณใหม่ เออ ได้พึกฟื้น เอ้ย พลิกฟื้น อืม จิตวิญญาณดวงใหม่ ขออภัยพูดผิดพูดถูก อืม นั่นแหละ จิตวิญญาณดวงใหม่ มันเป็นการที่คุณเคยอดทนมาตลอด อืม แล้วก็ยืนหยัด อืม มาตลอด อือฮึ นะ ถ้าใครที่มุ่งมั่นมาจนแบบ เออ มันยังไม่สำเร็จสักทีกับสิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่ไม่ ไม่ละทิ้งอะ ไม่ละทิ้งเจตจำนงของตัวเอง อืม เหมือนคุณพยายามทำอะไรนะ สมมุติ สมมุติ เอ่อ คุณคิดว่าเรื่องออกกำลังกายแล้วกัน อืม ยกตัวอย่าง คุณมุ่งมั่นที่จะออกกำลังกายมาตลอด เออ ตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงณบัดนี้ อ่ะ ยกตัวอย่าง แล้วมันเริ่มเห็นผล มันเริ่มเห็นผลแหละทีนี้ เออ ขออภัยชนกล้องอีก มันเริ่มเห็นผล ตอนเนี้ยมันเริ่มเห็นผลแล้ว ผลมันปรากฏแล้ว มันปรากฏมาจาก การกระทำ การมุ่งมั่น การไม่ละทิ้งเจตจำนงของคุณเองนี่แหละ เออ ได้สำหรับ The Emperor เออ ได้ เป็นเพราะตัวคุณเอง อารมณ์นั้น เออ เหมือนคุณอยากฟิตหุ่น หุ่นคุณก็ อืม มันเห็นแล้วแหละ ตอนเนี้ย ผลลัพธ์มันออกมาแล้ว อุ๊ย ไม่เสีย ไม่เสีย ไม่เสียเวลาเปล่าอ่ะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำ อืม อ่ะ ขอคำอวยพรหนึ่งใบ โอ้ ราชินีถือถ้วย โอเค คุณอยากได้พรอะไรอ่ะ ให้คุณอวยพรคำนั้นแหละให้กับตัวเอง <laughs> ทำไมง่ายอย่างนี้ล่ะลูก เออ ไพ่ ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็อย่างนี้เนาะ อืม ไพ่สำหรับเด็กถือเหรียญเนาะ คุณต้องการพรอะไรอ่ะ เออ คุณกลับเข้าไปถามความรู้สึกของคุณ ถามจิตวิญญาณของคุณ เออ ถามคุณเองอ่ะ อืม ถามความรู้สึกของคุณเอง คุณต้องการพรอะไร เออ แล้วให้ ให้คุณอ่ะ พูดอวยพรหรือชื่นชมตัวคุณเอง อืม นะ พรอันประเสริฐมาจากตัวคุณเองจ้ะ <laughs> เออ ไพ่มาอย่างนี้แม่หมอก็บอกอย่างนี้นะ เออ <laughs> บอกตามที่ไพ่สื่อมาอย่างนี้แหละนะ เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ อืม ฉะนั้น อย่าลืมชื่นชมตัวเองด้วยนะ ไพ่บอกมา ชื่นชมตัวเองไม่ใช่แบบว่าอวยเกินความจริงอะไรแบบนี้ เป็นการให้กำลังใจตัวเองอ่ะ อืม อย่าลืม อย่าลืมนะ การให้กำลังใจตัวเองด้วย ชื่นชมตัวเองด้วย อืม แค่นั้น มันก็ พรอันประเสริฐมาจากตัวคุณเอง ไม่ได้มาจากผู้อื่น แค่นี้แหละ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย